กลายเป็นข่าวช็อกของวงการเพลงฝั่งอเมริกาค่ะ เมื่อชอนจอห์นคัมส์หรือดิดดี้ถูกจับกุมในข้อหาสมรู้ร่วมคิดฉ้อโกง ค้ามนุษย์ และขนส่งเพื่อการค้าประเวณี ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาโดยขณะนี้เขาถูกคุมขังที่ศูนย์กักขังเมโทรโพลิแทนบรุกลิน อย่างไรก็ตามค่ะ ตลอดระยะเวลาในวงการเพลงของดิดดี้ มีข่าวฉาวอยู่ตลอด เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง การล่วงละเมิดทางเพศ และการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าหนึ่งในเหยื่ออาจจะเป็น Justin Bieber ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ โดยหลังจากดิดดี้ถูกจับกุม มีคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลของดิดดี้และจัสติน โดยดิดดี้ค่ะยื่นขวดเหล้าให้กับจัสตินคุกเข่าลงดื่มในงานปาร์ตี้งานหนึ่ง อีกทั้งในคลิปยังมีภาพดิดดี้และจัสตินเต้นรำกันอย่างสนิทสนม แต่ก็ไม่แปลกนักค่ะ เพราะหากย้อนไปในปี สองพันเก้า เป็นช่วงที่จัสตินเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการ และมีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น เขาได้เซ็นสังกัดอยู่ในเครือของอัชเชอร์ คนสนิทของดิดดี้ ทำให้พวกเขาสนิทสนมกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมีข่าวลือออกมาว่าจัสตินถูกดิดดี้ล่วงละเมิดและบังคับถ่ายวิดีโอ นอกจากนี้ค่ะในโลกออนไลน์มีการแชร์เพลง Yummy ของจัสติน ซึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะ ปรากฏภาพงานปาร์ตี้ที่มีคนสูงอายุมาทานอาหารกับจัสติน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานตามจังหวะของเพลง แต่ฉากสุดท้ายที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่า เขาอาจจะถูกทำร้ายตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีแล้ว โดยเป็นฉากที่จัสตินค่ะ นั่งอยู่เพียงลำพัง เมื่อนำเค้กในจานออก ก็เผยเห็นภาพวัยเด็กของจัสติน ขณะอายุ สิบห้า ปี พร้อมคำว่า Yummy และอีกคลิปหนึ่งค่ะที่ได้รับความสนใจเป็นบทสัมภาษณ์ของจัสติน ที่พูดถึงศิลปินรุ่นน้องอย่างบิลลี่ไอลิช เพราะเธอเป็นแฟนคลับตัวยงของจัสตินนั่นเองค่ะ โดยคลิปนี้เป็นบทสัมภาษณ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ จัสตินพูดช่วงหนึ่งว่า ผมแค่อยากจะปกป้องเธอ ผมไม่อยากให้เธอต้องเจอกับอะไรแบบที่ผมเคยเจอ ผมไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบนั้น ซึ่งระหว่างการสัมภาษณ์ จัสตินน้ำตาคลอและร้องไห้ออกมาค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะช่วงชีวิตของจัสตินก็มีข่าวออกมาว่าเขาค่อนข้างจะเสียศูนย์และเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเองก็เคยออกมาเล่ากับสื่อว่าชีวิตของเขาในวัยเด็กช่างโหดร้าย เขาถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากดิดดี้ถูกจับกุม มีรายงานว่าจัสตินไม่ได้ให้ความสนใจกับการจับกุมดิดดี้และกำลังโฟกัสกับลูกชายของเขากับภรรยาอย่างเฮลี่บีเบอร์ค่ะ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN